ตั๊กอยากกินอาหารฝรั่ง หายละหายละ
แค่นี้ยังไม่รู้เลยโธ่แค่โหระพาอีอาร์ตยังไม่รู้เลยพี่บอกอาร์ตแป๊บนะพรุ่งนี้พี่มีงานสำคัญมากมากมากจริงๆนะอาร์ตนะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
ไม่เหรอ
เอาไงดีวะ พาไม่ได้เลยอ่ะ ดึงพอยังดึงไม่ขาดอ่ะ โอ้โอ้โอ้
อันไหนต้องเอาด้านไหนลง
น่ะดูเนี่ยดูเนี่ยโอ้
บอกให้ปาดให้มันถึงคอ
ไม่เอาอาร์ตอบไปด้วยไหมเพราะว่าไม่งั้น
ไม่กำลังจะถามพี่ว่าพี่จะใส่อันนี้
อันนี้เขาใส่ที่หลัง
เขาใส่ที่หลัง
ทีมงานเขา brief ไว้ว่าใส่ตอนที่มันใกล้
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นหรอก
อ๋อแล้ว
เรื่องทะเลาะของหนูเอาเรื่องทะเลาะของพี่ดีกว่า
มันเปิดแก๊สได้ไหม
เรามาพนันกันไหมฮะว่าเขาจะเปิดแก๊สได้ไหม กูไปไกลๆดีกว่า
ต้อง
เช็คเช็คเช็คหรือยังว่าแก๊สมีหรือเปล่า
เราเตรียมตัวยังไงครับในการที่เราจะจะจาก
จะเกษียณจะเกษียณ
จากวงการนี้
เออจ้าพี่เออตั๊กอยากไปใช้ชีวิตอยู่กับแม่ที่นู่นอะไรเงี้ยค่ะแต่รู้สึกว่าชีวิตมันไม่เร่งรีบดีมัน slow life ดีอะไรเงี้ยค่ะพี่สวัสดีครับสวยมากเลยอ่ะ
ที่มาเพราะอยากมาดูบ้านเขา
ไม่ไม่ไม่
ยังไป ห่างกันอีกแล้ว
อยากกอดจังเลยอ่ะ
ขออนุญาตดีใจในที่สุดก็
ได้มาแล้วได้มาสักทีเราอะเป็น เอฟ ซี พี่ดุ๊กอยู่แล้วเพราะตั๊กอะตามพี่ดุ๊กอยู่พี่ดุ๊กไม่รู้หรอกตั๊กชอบชีวิตที่แบบราบเรียบแล้วพี่ดุ๊กเป็นคนที่แบบว่าเออใช้ชีวิตแบบว่าในความสุขของพี่ดุ๊กอะเนาะแต่ตั๊กชอบการใช้ชีวิตของพี่ดุ๊กจริงจะดูพี่ดุ๊กตลอดเลยแล้วบอกว่าเออเนี่ยอยากมีชีวิตแบบนี้ประเด็นที่สองคือว่าอะเอ๊ะพี่ดุ๊กแกแบบว่าออกแบบบ้านเก่งจังออกแบบนู่นออกแบบนี้เก่งจังเข้าใจว่าพี่ดุ๊กเรียนสถาปัตย์
เปล่า
เรียนนิเทศ
เรียนนิเทศแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พี่อยากเรียนแล้วก็เอ็นไม่ติดเขาไม่ให้พี่เข้าไปเรียน <laughs> ก็เลยฝึกตัวเองมาทำกับบ้านตัวเองทำกับบ้านเพื่อนมีอะไรเหรอ
อ๋อคือคือว่าตั๊กอะเดี๋ยวปีหน้าตั๊กจะทำบ้านใหม่จะทุบเลย
จะให้ช่วยทำอะไร
เออให้พี่ให้ลูกหาแบบบ้านแบบเฉยๆนะที่มันที่มันถ่ายแล้วอะเออแบบแบบอย่างเงี้ย
ก็ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
แค่แบบก็พอแล้ว
แล้วเราไปเจอกันที่พรมนา
ใช่
เออ
แล้วทักไอจีไปอีกด้วยบอกว่าพี่ดุ๊กอยากไปหาน้องจังเลยพี่ดุ๊กก็บอกว่ามาเลยมาเลยให้มา
เดี๋ยวจะพาโคโค่มาเจอ
โคโค่
เพราะว่าจะบอกอะไรให้ว่าอาร์ตขอเวลาอีกสิบห้านาที มันเป็นเจ้าของรายการที่เลวร้าย มันเป็นคนชั่วคือนัดแขกรับเชิญเนี่ย นะแต่มันมาหลังแขกรับเชิญ
แล้วดูดิแล้วดูดิ อะไรวะ
ได้ผมก่อน
โคมานี่แล้วมานั่งรอพี่ตั๊กตรงนี้ นั่งลงนั่งลงไม่ต้องคึกมากไม่ต้องคึก นั่งลง
อีอยู่เชื่อฟังเชื่อฟัง
นั่งหนึ่ง
เอ้ย
สองมองกล้องนี้ลูกมองกล้องนี้อ่า
ยังอยู่ที่เดิมค่ะทุกคน คุณพี่พลังยังอยู่ที่เดิม
เสร็จแล้ว
จ้าหล่อจ้าหล่อจ้า หล่อแล้วจ้า
ฮิวโก้นี่ฮิวโก้ก่อนมามาก่อนลูกอุ้ยฮิวโก้เหยียบตีน
มานี่มา มามาถ่ายรูปกับพี่ตั๊กก่อน สอง สามสี่เลยเอาเอาเอาพี่ตั๊กไหวไหม
พี่เดี๋ยวเราทำกันที่ไหนข้างล่าง
บน
ใช้ใช้คำว่าอะไรฮะทำกันที่ไหน
อะไรเราทำกันที่ไหนอะพี่พี่โด
มาห้องนอนพี่เลยไหมฮะ
สวัสดีครับพี่ตั๊ก
<laughs> วันนี้ได้ข่าวว่าอยากทานอาหารฝรั่ง
พวกสปาเกตตี้อะไรเงี้ยชอบ
อาร์ตเขาเตรียมแบบว่าน้ำปลาร้าไว้ให้เขาดูถูกเรานะเนี่ยอาร์ตทำไมมึงเป็นคนแบบนี้
ไม่ได้ดู ไม่ได้ถูกดูพี่ตั๊กอะเป็นคนแบบเหมือนชอบกินอะไรแซ่บๆจากบุคลิกไง
ไม่ใช่สุนารีนะที่จะชอบกินแบบนั้น ตั๊กก็เป็นคนชอบกิน
อืม
แต่ไม่ชอบทำเป็นคนชอบทำงานบ้านให้ล้างชงล้างชามกวาดบ้านถูบ้าน
ได้หมด
โอ้โหตั๊ก
ซักพงซักผ้าตั๊กชอบ
เข้าทางเลยเพราะวันนี้เราถ่ายสี่เทปเรายังขาดคนล้างจาน
เดี๋ยวจบเทปนี้อย่าเพิ่งกลับนะพี่
อ่าไม่ชอบทำอาหารร้อนยกเว้น
อะไรเวลาอยู่บ้านกับ สามี
ก็กินแกงแกะซื้อมาอาหารถุงแล้วมาแกะ
เออ
อืม
เพราะว่า
อ่ะถ้างั้นสบายใจแล้วพี่จะบอกความลับว่าจริงๆแล้วอ่ะทั้งพี่และอาร์ตก็ไม่ได้เป็นคนที่ทำกับข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอาร์ตอะตักเชื่อแต่พี่ดุ๊กอะตักไม่เชื่อแล้วว่าพี่ทำไม่ได้ไม่เชื่อ
หน้ามันน่าเชื่อถืออะไรเงี้ย
เนี่ยเขาอะชอบ
เออเออ
เขาชอบใช้ความน่าเชื่อถือหลอกคนจริงๆแล้ว
เออหรอหรอหรอ
จริงเนี่ยพอทำรายการปุ๊บเนี่ยพอโจทย์มาบอกว่า ตั๊กอยากกินอาหารฝรั่ง หายละหายละ แต่พอมาเป็นรายการเนี้ยมันเริ่มมีโจทย์มาเรื่อยๆก็ต้องเรียนรู้แล้วสิ่งที่เรียนรู้เนี่ยบางทีก็ฝึกก่อนหรือบางทีก็เอาแม่งหน้างาน
คือหนูเป็นหนูทดลองอะไรเงี้ยเนาะ
ถูกต้อง
ใช่
เฮ้ยยาก
อาร์ตมันเคยทำเหรออาหารฝรั่ง
ทำ
ทำอะไร
สปาเกตตี้ไง
อันนี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว
แต่อาหารที่ทำวันนี้ไม่เคยทำเท่านั้นเอง
ถูกต้อง
วันนี้ทำอะไรอะอยากรู้แล้ว
เดี๋ยวมึงฝึกแล้วหรือยัง
ยังไม่ได้ฝึก
ถูกว่าแล้ว
แต่ว่ารู้วิธีการคือวันนี้เราจะทำอันนี้พูดบอกพี่ตั๊กเลยว่าเป็นพิซซ่า
เฮ้ยพิซซ่าพี่ก็ชอบกิน
อ่าโอเค
พี่บอกอาร์ตแป๊บนะพรุ่งนี้พี่มีงานสำคัญมากมากมากจริงๆนะอาร์ตนะ
ถ้ามันสดเนี่ยยังไงก็ไม่ท้องเสีย
เออ
วันนี้เราเตรียมมาแล้วเป็นแป้งพิซซ่าเดี๋ยวนี้มันง่ายมากแต่ก่อนเนี่ยคนทำพิซซ่าเนี่ยมันมีแป้งสำเร็จถูกไหมฮะเราต้องตีแป้งนวด
อืม
โอ้ยุ่งยาก
แป้งอะไรเองยากพิซซ่าไม่จำเป็นต้องอบในเตาอบ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะ
วันนี้ที่เราจะทำคือพิซซ่าแบบอบบนกระทะแปลว่าพี่ตั๊กถ้าบ้านใครไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้
โอ้
ทำได้
พิซซ่าหรือจะหรือจะทำกะลอจี้ยังไง
ทำได้แต่ <laughs>
เกิดทำแล้วเนี่ยรสชาติเป็นไงตั๊กก็ต้องพูดตามความจริงได้ใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับ
ได้
เราต้องการความจริงอยู่แล้วแต่ว่าคอนเซปต์รายการของเรากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
เออ บอกก่อนสิว่าทำหน้าอะไรเออ
เออเรามีหน้าอะไรบ้าง <laughs> ยังไม่รู้เลยเนี่ย
หน้าอะไรไอ้
อยากกินอะไรก็โรยลงไป
โอเค
สิ่งที่เรามีอันนี้คือ
ใบ
เบซิลใบ
แค่นี้ยังไม่รู้เลย แค่โหระพาอีอาร์ตยังไม่รู้เลย
ใช่ ไม่มันงออยู่ในกล่องไงแล้วหน้าตามันเปลี่ยนไป เห็นป่ะ
โหระพานอกไงกับเบซิลไงพี่พูด
เห็นป่ะเพราะว่าเห็นหน้ามันจำไม่ได้จมูกมันโด่งๆนิดนึงพี่
หอย
มันคือโหระพาของนอกไม่ใช่โหระพาไทย
อันนี้คือชีสเป็น
มอสซาเรลล่า
ถ้ารู้อ๋อใช่เขาเป็นคนกินฝรั่ง
ไม่เขาบอกค่ะ
อันนี้เป็นเบคอน
อืมน้องภู
เราไม่อยากทำอันเดียวอ่ะอยากทำทีหนึ่งสองอันได้ไหม
โอ้อันเดียวให้แดกให้ได้ก่อนอาร์ต โทแหละ
เตาคู่เตา
อ่ะมีมี
ได้ได้ได้
คู่
เฮ้ยเรามีกระทะอีก
อันนี้คือซอสสำหรับปาดหน้าพิซซ่าดูมันหมดอายุด้วย ดูมันหมดอายุด้วย
อีเปรตเออต้องบอกกันนิดนึงนะว่าตาเป็นคนที่ชอบกินอะไรที่มันเข้มข้นนะพี่นะ
ก็เลยจะใส่เยอะๆ
เออเออ
จัดไปครับพี่
หน่อย
มันต้องเยอะๆหน่อย
ตาครับ
นี่เห็นไหมมันมันจะง่ายมากคือเดี๋ยวนี้
เออดีอ่ะมันมีแป้งพิเศษแบบว่า
ครับ
เนาะ
เออว่ะสะดวกดี
เพราะว่าอันนี้เราควรจะตัดหน่อยนึงโทษนะฮะ มันใหญ่ไป
ขั้นตอนมันคืออย่างนี้ครับเราจะแต่งหน้าเขาก่อนว่าเราอยากกินอะไรแล้วค่อยเอาเข้าไปอบ
ฮะ เมนูที่เราเลือกมา เราเลือกที่แบบมันทำตามได้ด้วยไงพี่ดุ๊กถ้ามันยากมากเหมือนพี่ไปทำแกงแกะ เครื่องไทยอย่างพี่ไก่มันก็
อาหารไทยต้องว่ายากนะพี่ดุ๊ก
ยากไป
ยาก
โอ้ยจะดำตัวมันเจอ
โอ้มึงทำมีดตก
แหมหน้า
นิ้วตีนยังเหลืออยู่ป่ะ
หน้าหน้า ชึกหลังตีนจริงๆเลยเมื่อกี้แหม
หน้าพิซซ่ามีอยู่แค่นี้เหรอ
มีอีกไหม
มีอย่างอื่นอีกป่ะ
สับปะรดมีไหมฮะสับปะรด
ไม่มี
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 ไม่ไม่ไม่น่าได้
ไม่ไม่ได้
นี่ของดิฉันเนี่ยสวยงามกว่าอีกดูพี่ดุ๊กดิ
เออทำไมพี่ไม่ปาดให้มันแบบอย่างนี้
เละเทะ เละเทะชิบหายเลยเรื่องโถ
มันเป็นดีไซน์
ปาดให้มันถึงขอบเลย
กูเชื่อแล้วแหละ
บอกให้ปาดให้มันถึงขอบ
ไม่เอา
เออ
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
ก็กูไม่อยากทำ
มีไหมอะเคยมีไหมแบบคนที่มารายการพี่กินแล้วท้องเสียนะ
นิสัย อ่ะ อ่ะแล้วก็เอาไอ้นี่โรย
มีแต่เขาไม่บอก
โอ้นั่นนะแต่หนูจะบอกให้ดูนะ
ไปทำที่นี่ ไม่ได้ปลูก
มีเหรอ
กระท่อมมาต้นกระท่อมปลูกไว้ไหม
มีมีมีเต็มเลย
เออเนี่ยเอามาโรยสิพี่เอาโหระพาเอามาทำไมเอาท่อม กระท่อมร้อนๆด้วยอย่างเงี้ยจะได้สู้ เอานี่โรยอะ
คุยคุย
ใช่พี่ตั๊ก
มือเลย
มือเลยพี่
ไม่รังเกียจนะล้างแล้ว
ตักตัก ตัก
ฮะ
เรื่องของมึง
โอเคโอเคเออเรากินเองนี่เนาะ
โรยไปด้วยเลย เนี่ยปีสองปีมาเนี้ยมักจะได้ยินข่าวพี่ตั๊กว่าพี่ตั๊กเตรียมตัวที่จะหยุดทำงาน
อืม
อ่ะจริงเหรอ
ใช่พี่ดุ๊กอยากไปใช้ชีวิตอย่างพี่ดุ๊กอย่างเงี้ยอยากไปใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมีบ้านแบบนี้อยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
มีบ้านพี่ดุ๊กอยู่กรุงเทพนะพี่เขาอยู่แค่ซาฟารีเวิลด์นะพี่
แต่แม่งก็เหมือนมาต่างจังหวัดมากอะมาบ้านกูเนี่ย
เมื่อกี้เถียงกับคนขับรถเฮ้ยเฮ้ยใช่หรือเปล่าเฮ้ยเอาดีๆโอ้โห
เออ
ทางเข้าบ้าน
ทำไม plan เอาไว้ขนาดนั้นนะพี่ตั๊ก
ก็พี่อยากจะวางอนาคตไว้ว่าเออจะเกษียณเมื่อไหร่อะไรเงี้ยคนเรามันต้องวางไงวางแผนไว้ไงกับชีวิตอะไรเงี้ยมันต้อง
อืมอืมอืม
อืม
วางแผน
เราเตรียมตัวยังไงครับในการที่เราจะจะจาก
จะเกษียณจะเกษียณเออจ้าพี่เออ
จากวงการนี้ไปโอเคป่ะ เออเออ
ก็แบบว่าก็คือตั๊กอยากจะไปอยู่ต่างจังหวัดเพราะว่าตัวตั๊กเองตั๊กไม่ได้ชอบกรุงเทพมาอยู่กรุงเทพยี่สิบสามสิบปีก็ยังไงตั๊กก็ยังชอบชีวิตที่เป็นอะไรที่มันเป็นต่างจังหวัดอยู่อะไรเงี้ยพี่
อืม
อืมยังมีบ้านที่ต่างจังหวัดไหมครับ
เวลาตั๊กกลับ ใช่ค่ะแม่แม่ก็อยู่ต่างจังหวัดแม่ก็ไม่ชอบกรุงเทพอีกอย่างนึงคือว่าตั๊กอยากไปใช้ชีวิตอยู่กับแม่ที่นู่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ครับผม
แต่รู้สึกว่าชีวิตมันไม่เร่งรีบดีมัน slow life ดีอะไรเงี้ยค่ะพี่แล้วก็ค่าครองชีพหรืออะไรต่างๆอ่ะมันก็โอเคเนาะพี่ดุ๊กเนาะต่างจังหวัดอะเนาะเวลากลับบ้านทีนะตั๊กไม่อยากกลับกรุงเทพเลยอ่ะเวลาลงไปหาแม่อะไรเงี้ย
อืม อืม จังหวัดอะไรนะครับพี่ตั๊ก
อ่าพิษณุโลกกับนครสวรรค์นะครับ
ฮะ
เอาที่อยู่ยังไงวะ ประตูหน้าบ้านเข้าทางพิษณุโลกทางหลังบ้านออกนครสวรรค์
เออจริงๆอะเป็นคนนครสวรรค์ก็มีบ้านอยู่ที่นครสวรรค์ด้วยแล้วทีนี้แม่เขาชอบพิษณุโลกเขาอยากไปอยู่พิษณุโลกก็เลยไปปลูกบ้านไว้ที่พิษณุโลกอีกหลังหนึ่งพิษณุโลกนครสวรรค์ร้อยกว่าโล
อ๋อ ฮะ
พี่ดุ๊กมาแกก็ขับไปไปมานครสวรรค์พิษณุโลกอย่างเงี้ย
เออ อื
อืม
เออมัน
ม
เอาแล้วถ้าเกษียณจากวงการบันเทิงแล้วพี่ตั๊กจะทำอะไร
เฮ้ยถ้าเกษียณเนี่ยคือกูจะไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลย
เออเราสองคนผัวเมียก็เก็บเงินไว้ก้อนหนึ่งไว้ไว้กินยามเกษียณอะ
อ่า อื
อืม
อะไรอย่างนั้นนะอืม
ม
ปกติอะพี่เห็นซีนที่แบบว่าเราสองคนทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมเป็นผัวเมียที่ทะเลาะกันแบบว่าทะเลาะออกอากาศด้วยอะมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
คือ มันมันทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะพี่เช่นเดียวก็ทะเลาะกันอ่ะ
เฮ้ย อาร์ตอบไปด้วยไหมเพราะว่าไม่งั้นนะมัวแต่คุย
ไม่กำลังจะถามพี่ว่าพี่จะใส่อันนี้สักอันหนึ่ง
อันนี้เขาใส่ทีหลัง
เขาใส่
ไหมใส่
ไม่ฟังเห
ที่หลัง
ทีหลังเหรอ
รอทีมงานเขาบรีฟไว้ว่า
อ๋อขอโทษ
ใส่ตอนที่มันใกล้จะสุก
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นหรอก
อ๋อแล้วอ๋อแล้วโอเคโอเค
เออเออเรื่องทะเลาะของหนูเอาเรื่องทะเลาะของพี่ดีกว่า
<laughs> จริงๆแล้วคือทะเลาะหยุมหยิม
อย่าหยุมหยิมพี่เยี่ยวกระเด็นมั่งอะไรเงี้ยผู้ชายเออถามหน่อยทำไมผู้ชายต้องเยี่ยวกระเด็นวะ
มันอยู่ที่วิธีการ
เหรอเออเออปรึกษาหน่อยสิมันยังไงอะ
พี่พี่พี่ ไม่พี่นุ้ยเขาเยี่ยวแบบไหนอ่ะพี่เราต้องรู้ก่อนคุณหมอจะได้บอกถูก
พี่ หนูเวลาเข้าน้ำต่ออีนุ้ยอะบนชักโครกอะก็จะมีเนี่ยฉี่ของพี่นุ้ยกระเด็นอะไรเงี้ยแต่ก็บอกเฮ้ยมาดูที่เนี่ยทำไมอะทำไมก่อนออกไปไม่ดูความเรียบร้อยฮะเนี่ยดูดิเนี่ยฉี่เนี่ยกระ
อ่า
มันมันวิเคราะห์ได้หลายอย่างก็คือพอเสร็จแล้วสลัด
ดงกระเด็น อ่า
อ่าน่าจะมีการ
อ่
เออ
สะบัดหรือไม่บางทีไม่สะบัดแต่ว่าแรงดันของฉี่อ่ะมันแรงพอมันโดนเพราะมันเป็นชักโครกใช่ไหม
า
เออเออ
พี่มันโดนน้ำปุ๊บมันก็กระเด็นขึ้นมาข้างบน
คุณคุยเรื่องอะไร
เออ
ทีเนี้ยแก้ง่ายๆอย่างแรกคือการให้พี่นุ้ยยกฝาชักโครกขึ้น
กูงงมาก คุณจะมาซีเรียสอะไร
ยก
ไหม
ยกยังไงมันก็ต้องเปื้อนขอบอยู่ดี
อ๋อถ้าเปื้อนขอบพี่นุ้ยก็ต้องปาดก่อนที่จะออก
ตีโดนแล้วก็ไม่ปาดไง ฉี่เสร็จกูสลัดปุ๊บปุ๊บกูไปเลยใช่
สะบัดแล้วไปไปด้วยอ๋อ อีกอย่างหนึ่งถ้างั้นให้เขานั่ง
พี่บอกก็นั่งสมมตินี่เป็นชักโครกนี่เป็นฝาใช่ไหมอ่ะคนเราก็จะนั่งอย่างนี้อ่ะคนนั่งหันหน้าเข้า
อ่า อืม
นั่งหันหน้าเข้า
หันหน้าเข้าไม่ผิดอาก็ต้องหันหน้าเข้าเพราะว่าเราจะสบายเราจะแบบมีที่ไอ้นี่มันเป็นแท้งใช่ไหม
อ่ะอ่ะแล้วยังไง เออ
นะแล้วตรงนี้เราก็เออสบายดีฉี่เสร็จปุ๊บเราก็
และทำไมยังกระเด็นน่ะ
แสดงว่ามันต้อง
อืม
ไม่เหรอ
อืมเอาไงดีวะ
<laughs> ขนมปังฝรั่งเศส
โอ้ย
อ่าไม่ใช่เหรอสปาเกตตี้
เออ โอ้ย เกินไป
อ๋อเราเราเอาไปคุยแบบเหมือนอย่างพี่สุเขาคุยไม่ได้เลยเหรอเอาแบบเอาไปคุยอวดชาวบ้านเหมือนที่ที่พี่สุเขาคุยไม่ได้เลย
โอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ่ะ
เฮียมึงเฮียมาก
มันเป็นปมด้อยเขา
<laughs>
อย่างเงี้ยจนทะเลาะกันเรื่องหยุมหยิมอย่างเงี้ยเอออะไรเงี้ยเมื่อวานนี้ก็ยังกระเด็นอยู่อีกอะคือพูดไปได้คือพี่ว่าเขาคงจะพยายามปรับนะเอออะไรเงี้ยจะไม่ให้มันกระเด็นเส้นซ่านอย่างเงี้ยอย่าบอกนะว่า
เออ โอ้ อืมอืมอืม
พี่ดุ๊กกับอาร์ตไม่กระเด็นนะ
ไม่กระเด็นเพราะว่าคือสายยางเราอ่ะมันไปถึงจ่อถึงตรงนั้นอยู่แล้วสายยางกูเนี่ยเวลาฉี่ มันก็จ่อถึงโถอยู่แล้วไม่ต้องนั่ง
โอ้โหพี่คุยมากเลยแล้วแกยัง อันนี้เทคนิคของการทำบนกระทะพี่ตั๊กคือเราต้องมีฟลอยด์ ไม่ใช้ฟอยล์ใช้ฝาหม้อก็ได้
เอามาเอาเป็นฝา
ได้เหรอ
เอามาครอบ
หม้ออันหนึ่งเป็นฟอยล์อันหนึ่ง
ใช่แต่ว่าเอาจริงๆไม่โกหกแต่ว่ามันจะ
จริงเหรอ ลองไหม
เออ
มันจะไม่สนิทเท่าฟอยล์สนิทยังไงมันจะ
เออฝาอันหนึ่งฟอยล์อันหนึ่ง
มันจะเหลืออะไรอย่างนี้
มันก็ทำแบบนี้สิมึงเคย เห็นไหมมันก็ยัดยัดเข้าไปตรงรูนี้
เนี่ยแทนที่มันจะเร็วนะ
เอามาทำเพื่ออะไรฟอยล์อะไรหมายถึงว่า
เอามาปิดข้างหน้าครับผม
อ๋อเหรอ
คือมันเป็นรายการอาหารที่จริงๆแล้วเขาควรจะถามคนที่ทำอาหารแต่เขาหันไปถามทีมงานมันเป็นรายการอาหารที่เขา
ก็พึ่งพาไม่ได้เลยอ่ะ ดึงพลอยยังดึงไม่ขาดอ่ะ โอ้โอ้โอ้
อันไหนต้องเอาด้านไหนลงครับ
น่ะดูเนี่ยดูเนี่ยโอ้จะแดกได้ไหมล่ะวันนี้ฮะ
ไม่มันมีพี่ตั๊กเห็นไหมมันมีด้านเงากว่ากับด้านที่มันด้าน เอาด้านไหนลง
โอ้ยโอ้ย
ด้านนี้ด้านนี้
ด้านนี้
เนี่ยอย่างนี้
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิคุณไม่แล้วเปิดแก๊สแล้วพลอยไม่ไหม้เหรอ
เดี๋ยวสิเราก็ใจร้อน ก็จะไม่ไหม้
วันนี้เป็นเทปที่แบบโคตรมั่วในการทำอาหาร ตั๊กเป็นแขกรับเชิญที่โชคดีมากเลยนะครับ เราจะได้รู้แหละว่าเราจะได้กินกันไหม
ได้กินพี่เชื่อดิ
เนี่ย คุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้รู้ความจริงสักทีว่าเนี่ยพิธีกรนะฮะทำรายการอาหารแต่ไม่เป็นที่อะไรเลย
เปล่าเราอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครก็ตามที่ทำอาหารไม่เป็นลุกขึ้นมาทำ
นี่ไง
อ่ะอันนี้เรา
แล้วก็อย่างที่บอกคือกินได้ก็กิน
ไ
อันนี้
แดกได้ก็แดก
ม่ได้ก็ต้องกิน
อันนี้เราใช้ฟอยล์นี้เราใช้ฝาหม้อนะ
อ่ะลองดู
เออ
มึงเปิดแก๊สได้ไหม
เรามาพนันกันไหมฮะว่าเขาจะเปิดแก๊สได้ไหม กูไปไกลๆดีกว่า
ถูกต้อง
เช็คเช็คเช็คหรือยังว่าแก๊สมีหรือเปล่า
มีติดแล้วโอเค
อ่ามาแล้ ว
กำลังจะบอกว่า
ไฟอ่อนหรือแก่
กลางครับ
กลางๆไฟกลางๆใช่ไหมฮะเอ่ออย่างเงี้ยกี่เท่าไหร่สองชั่วโมง
ไฟกลาง
แล้วแล้วเราไม่ต้องเอาน้ำมันทาอะไรด้วย
อืมเดี๋ยวเรามาดูนะเรื่องใช้ฟอยล์กับฝาหม้อ
เอาน้ำมันทา เป็นเทฟลอน กลัวเขารู้ ว่าเรามั่ว
แต่อาร์ตเขาหน้าเขาเด็กนะ เออหน้าแบบไม่เปลี่ยนจริงๆนะดูสิข้างหลังมียางมัดไว้ไหม
ไม่มีไม่มีไม่ก็ดูแลเหมือนอย่างที่พี่ทำนี่แหละ
ได้จะได้ไปบอกสามี
เลเซอร์เลเซอร์บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเค
พี่นุ้ยทำไหม
อือ พี่นึกเขาไม่ไม่ค่อยสำอางไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ลูกด้วยนะน้องภูอ่ะก็อยากให้เขาเป็นคนที่แบบสำอางบ้างอะไรบ้างอีนั่นก็ไม่ภูก็ไม่เลยไม่
ทำไหม ยังเด็กมั้งพี่
โอ้ย
อายุเท่าไหร่แล้วลูกอ่ะ
ไม่เด็กแล้วนะไม่เด็กนะ
อ๋อ
ที่ใส่บ็อกเซอร์นั่งอ่านหนังสือออกมาเลยว้า สิบแปดแล้วสิบแปดแล้ว
โอ้เร็วเนอะ
อยู่ปีหนึ่งปีหนึ่งธรรมศาสตร์ของอาร์ตอะไร
อ๋อ
สิบสิบสี่ครับปีนี้สิบสี่
อ่าเริ่มแล้วเดี๋ยวก็เริ่มแล้วเพราะว่าเพราะว่าพอวัยรุ่นแล้วนะเขาก็จะไม่ค่อยอยู่กับเราแล้ว
เริ่มแล้ว ใช่เริ่มแล้วนี่เริ่มขึ้นขึ้นมาถึงนี่แล้ว
อ่าแต่ก่อนเนี้ย
ไม่ใช่
ตั๊กจริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยลูกเป็นคนที่ติด ติดตั๊กมากเลยใช่ไหมแล้วพอพอลูกเริ่มแบบว่าเป็นวัยรุ่นเนี่ยเรารู้สึกยังไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ พอสิบสองเนี่ยเขาเขาไปรู้แล้วเขาจะมีโลกส่วนตัวของเขาแล้ว
อ่าเริ่มคุย
เขาจะไม่ค่อยมาติดพ่อติดแม่แล้วชวนไปไหนก็ไม่ไป
อืม
อยู่แต่ในห้องอะไรเงี้ยบางทีเราก็แอบไปดูมันดูหนังโป๊หรืออะไรเปล่าวะอะไรเงี้ยบางทีอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
โอ้แต่เขาก็เรียนหนักเขาเรียนหนักอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะปรึกษางานกับเพื่อนอะไรเงี้ยเราเป็นคนไว้ใจลูกนะ
อ่า
เราเราจะเลี้ยงลูกแบบทันสมัยเชื่อไหมพี่ดุ๊กว่าบางทีอาทิตย์หนึ่งนะอาร์ตไม่เห็นหน้ากันเลยนะไม่ได้โทรคุยกันด้วยเพราะมันเรียนออนไลน์เขาก็จะอยู่แต่ในห้อง
อ่า
อืม
เขาอะไรเงี้ยแต่โอเคมึงไม่โทรหากูกูโทรหามึงแล้วกัน
อืมอืม
<laughs> ก็โทรไปหากูทำไรเงี้ยเรียนหนักใช่ไหมอะไรเงี้ยก็จะถามอะไรเงี้ยเอออย่าไป
อืม
อืม
ดูอะไรที่มันไม่ดีไม่เราก็จะเตือนลูกเป็นระยะระยะแต่จะไม่จู้จี้นะ
ก็ปล่อย
อ่า
แต่เตือน
ให้เขาดูบ้าง
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบแปดแล้วปล่อยให้เขาดูบ้างแม่
พี่ดุ๊กคิดว่ามันไม่ดูหรือไง
ไม่ต้องดู
มันต้องดูอยู่แล้ว
กลิ่นไหม
ขอน้ำแม่ขวด
<laughs>
พี่ทำใหม่อีกอันนึง
พี่ดุ๊กหนูเป็นโควิดอ่ะมันยังไม่ให้หนูพักผ่อนเลยพี่นุ้ยตั๊กเป็นโควิดด้วย แม่ ไม่เราเพราะใส่แมสเพราะใส่แมสหลังจากนั้นสองวัน
สองขีด
<laughs>